ครับสวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับทางช่องนะครับ Kenny Thai Cook and Travel นะครับวันนี้มาในเมนูแซ่บๆนะครับ มื้อนี้มาในเมนูแซ่บๆนะจ้าแซ่บๆเวอร์เลยนะคะเพื่อนๆนั่นก็คือยำมะม่วงนะครับทานคู่กับอะโวคาโดนะครับเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำเลยครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะมีมะม่วงนะครับ หอมหัวใหญ่ พริกสดนะครับไม่ใช่พริกเผ็ดนะครับเป็นพริก ออกรส ไม่เผ็ดมากครับ มะเขือเทศ ผักชี ต้นหอมต้นกระเทียมนะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือถั่วลิสงครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายน้องเคนนี่ก็จะใส่ โอลิฟลงไปนะครับ ครับเราไปดูขั้นตอนการทำเลยครับ ครับสำหรับขั้นตอนการทำนะครับอันดับแรกนะครับ น้องเคนนี่ก็จะใส่น้ำตาล ทรายลงไปก่อนนะครับ น้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำปลานะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะนะครับ พริกป่นนะครับน้องเคนนี่ทานไม่เผ็ดเดี๋ยวใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับ ครับแล้วหลังจากนั้นเราจะคนเขาให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเคนนี่จะเติมด้วยน้ำมันกระเทียมนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อความหอม ตามด้วยน้ำมันพริกนะครับ เสร็จแล้วเราก็น้องเคนนี่จะเพิ่ม olive oil ลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ครับคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบครับ ครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับ เราจะเริ่มใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปนะครับเพื่อนๆ มะม่วงครับ หอมแขกครับ มะเขือเทศ พริกสดครับ ต้นหอมและก็ต้นกระเทียมนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันครับเพื่อนๆ กลิ่นหอมน้ำปลามากเลยครับ น้องเคนนี่ใส่ โอลิฟลงไปนะครับ เคนนี่ขอชิมรสนะครับ ขาดความเค็มไปนิดนึงนะครับ เพิ่มน้ำปลาลงไปอีกครับ คนต่อไปนะคะเพื่อนๆ น่าอร่อยมากครับเพื่อนๆ ชิมอีกรอบนะครับ ใช้ได้แล้วครับ โรยด้วยถั่วลิสงนะครับ ตามด้วยต้นผักชีครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ สลัดง่ายๆนะครับ สไตล์น้องเคนนี่ หอมมากเลยครับ หน้าตาน่าทานมากเลยครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ ครับเรามาดูขั้นตอนในการจัดจานกันนะครับเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับ ยำสลัดวันนี้นะครับ เพื่อนๆ เราก็จะใส่สลัดลงไปเลยนะครับ ครับยำสลัดของน้องเคนนี่เรียบร้อยแล้วนะครับยำสลัดมะม่วงของน้องเคนนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทานคู่กับอะโวคาโดนะครับเพื่อนๆ เป็นอะไรที่เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ยำ มะม่วงแซ่บๆเด้อจ้ายำมะม่วงยำมะม่วงแซ่บๆเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้าทุกๆคนยำมะม่วงแซ่บๆเด้อครับมากินนำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำลายไหลน้ำลายไหลครับมากินนำกันเด้อครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยำมะม่วงของน้องเคนนี่นะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับหน้าตาน่าทานไหมครับทานคู่กับอะโวคาโดนะครับเป็นอะไรที่อร่อยแซ่บๆนะครับสไตล์ที่อากาศหนาวๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับ Thank you for your watching and please subscribe for more. Vielen Dank für das Anschauen und ciao ciao, auf Wiedersehen. เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ.